เมื่อวานนี้สภาทนายเขาก็ออกมานะครับปกป้องทนายความที่โดนตบปากนะครับก็เป็นเรื่องขององค์กรวิชาชีพนะฮะ ก็มีทนายความโดนตบปากนะเขาก็เลยออกมาปกป้องก็เป็น เรื่องของสภาทนายสภาวิชาชีพ แต่ทนายความบางคนนั้นการที่เขาโดนตบปากนั้นมันเกิดจากอะไรก็ฝากสภาทนายไปดูด้วยนะ ว่า ทนายความเยอะแยะมากมายที่มีการแถลงข่าวแต่ไม่โดนตบปาก นะฝากท่านนายกสภาทนายไปดูสิ ลองเรียกเขาไปคุยซิว่าทำไมเขาถึงโดนตบที่ปาก ไม่โดนตบหัวไม่โดนต่อยท้องไม่โดนเตะไม่โดนยิงลองไปพิจารณานะครับว่าปากเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะท่านนายกวิเชียรฟังพี่เดย์อยู่นะ ก็รู้จักกันดีอยู่ นะ ท่านนายกไปดูที่ว่าปากของทนายเลี่ยราดเนี่ย เขามีปัญหาอะไรทำไมถึงโดนตบปากพี่น้องประชาชนทราบไหมครับว่าทำไมเขาโดนตบปากครับปากเขามีปัญหาอะไรเหรอครับ ชอบพี่เดย์พูดตรงครับนะ ลองไปดูที่ปากของทนายท่านนี้ที่ว่า ปากแกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเช่น เอาลูก <coughs> คนมุสลิมไปขี่หมูหรือเปล่าไปพาดพิงศาสนาอิสลามหรือเปล่าลองไปดูนะ ครับท่านนายกสภาทนายนะครับลองไปดูนะ <coughs> ผมก็เป็น สมาชิกสภาทนาย ก็ไม่ชอบความรุนแรงหรอกแต่ว่า ลองไปดูที่ว่าปากเขามีปัญหาหรือเปล่า พี่เดชพูดสนุกให้ความรู้ครับ นะครับ นะไปดูที่ปากมีปัญหาไหม ถ้าเกิด สมมุติไปล่วงเกินศาสนาอิสลาม ไปเอาคนตะวันออกกลางมาขี่หมูอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นเรื่องร้ายแรงนะอาจจะเกิดสงครามได้นะ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ต้องดูที่ปากนะ นะครับนะเข้าใจนะ ครับต้องระมัดระวังไม่จำเป็นต้องอาชีพทนายอาชีพอะไรแล้วแต่ต้องระมัดระวังปาก ถ้ามาแทงสวน มาเลี่ยราด เที่ยวร้องเรียนคนนั้นร้องเรียนคนนี้ฟ้องคนนั้นคนนี้ไปทั่ว นะโดยไม่มีมูลความจริงฟ้องไปก็แพ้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  ไอ้คนลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ก็สภาทนายก็ลองดูว่า นะเที่ยวไปร้องคนนั้นไปแจ้งความอาจารย์เบียร์บ้าง ไปฟ้องแพรรี่บ้างไปฟ้องใครตะใครต่างๆเหล่านี้ มันมีมูลไหมไปฟ้องอนันตชัย ฟ้องต้นอ้อฟ้องหนุ่มกรรชัยอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคดีความเยอะแยะมากมายคดี เชื่อมจิตนะท่านนายกลองคุยกับเขาหน่อย ไอ้พฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันสะสมมามันจะทำให้คนเขาโกรธแค้นหรือเปล่า นะเขาโกรธแค้นไหม นะ โกรธแค้นแล้วเขาก็อาจจะมาทำร้ายร่างกายหรือไม่ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิด นะครับมีคนถามมานะ คดีแจ้งความววชิระเมธีไปถึงไหนแล้วอ๋อนัดตำรวจกองปราบไปให้การครับมีคนถามมานะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้พอดีผมเพิ่งกลับจากต่างประเทศมา แล้วก็ขึ้นศาลทุกวันก็ตำรวจเขานัดไปสอบปากคำเรื่องววชิระเมธี ผิดหรือถูกอยู่ที่ศาลเราก็ไปกล่าวโทษก่อนนะผิดถูกแล้วเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็เขาก็ดำเนินการเข้าไป ผมไม่ได้ทำตัวเป็นผู้พิพากษาอะไรต่างๆนะครับก็มีหน้าที่พบเห็นอะไรต่างๆที่ดูแล้วมันไม่เหมาะ สมเช่นวชิระเมธีอย่างเงี้ยไปท่องไปเทศ ไปชักชวนคนลงทุน ไปอวยดีไอคอนอย่างเงี้ย ให้คนมาลงทุนภายในวันเดียวจะเป็นเศรษฐีเงี้ยมันก็ต้องไปกล่าวโทษไว้ ผิดถูกก็รอศาลพิพากษา ถึงแม้จะมีนักกฎหมายทนายความกองเชียร์ของวชิระเมธีออกมาด่าผมก็ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรช่างแม่มัน นะช่างแม่มัน ช่างแม่มันช่างแม่มัน นะใครจะมาด่าผมอะไรต่างๆก็ช่างแม่มันเราเป็นบุคคลสาธารณะเราไม่สนใจพวกนี้หรอก นะมาด่าพี่เดบ้างเป็นคนหิวแสงบ้าง เป็นแรงต่างก็ไม่เป็นไรแล้ว นะจะด่ากูเป็นหิวแสงหิวอะไรก็แล้วแต่ นะ เนี่ยเราเห็นว่าพฤติกรรมพระอาจจะไม่เหมาะสมวชิระเมธีเราก็ไปกล่าวโทษแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็ไปให้การเพิ่มเติม นะครับวชิระเมธียังไม่กลับประเทศไทยเลยนั่นน่ะสิทำไมไม่กลับมันก็สงสัยอะนะ พี่ทอมคุยถึงพี่เดชาด้วยครับไม่เป็นไรครับ คือทอมเครือโสพลเนี่ยเขาก็เป็นนักพูด นะครับเป็นนักพูดนักลงทุนอะไรต่างๆเขาจะวิจารณ์ผมผมไม่โกรธเลยครับ นะมันเป็นเสรีภาพคนเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันนะครับ นะพี่ทอมแกอยากจะพูดอะไรก็ตามสบายครับ พี่ทอมทำไมเชียร์ดิไอคอนก็เขาเป็นเพื่อนสนิทกับแซมยุรนันท์ ไม่รู้หรอครับ ทอมเครือเสือพลเป็นเพื่อนกับแซมยุรนันท์เป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็ไม่อยากให้เพื่อนเขาติดคุกเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เขาก็จะมองว่าอะไร ดิไอคอนไม่ผิดก็เป็นสิทธิ์ของพี่ทอม นะ ส่วนพี่เด นะก็มองว่ามันน่าจะเข้าเรื่องฉ้อโกงประชาชน นะพี่เดคิดว่ามันน่าจะเข้า จะบอกว่าผิด เดี๋ยวก็มี พวกนักกฎหมายทนายความบางคน ออกมาด่าพี่เดว่าทำตัวเป็นศาลอีก ก็คือว่าดิไอคอนเนี่ยความคิดพี่เดพี่มองว่ามันน่าจะเข้าฉ้อโกงประชาชนส่วนผิดไม่ผิดก็รอศาลตัดสิน นะถ้ามันไม่เข้าฉ้อโกงประชาชนไม่ครบองค์ประกอบความผิด ตำรวจก็จะไปดำเนินคดีทำไม นะและถ้าพยานหลักฐานมัน ไม่เพียงพอศาลจะออกหมายจับหรือ นะป่านนี้ก็ให้ประกันไปแล้วสิ คิดอะไรไม่ต้องซับซ้อนหรอก ศาลไม่ให้ประกันตัวศาลออกหมายจับมัน ก็เข้า หลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดวิอาญามาตรา66ก็คืออะไร มีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าได้กระทำความผิดแล้ว นะครับมันเข้าองค์ประกอบแล้วจะบอกว่าผิดเขาก็บอกพี่เดทำตัวเป็นศาลทำตัวเป็นศาลเตี้ยอะไรก็ว่าไปนะมีนักกฎหมายทนายความบางคนที่เขาเห็นต่างกับพี่เด เขาก็แซะพี่เดมาพี่เดก็ไม่ว่าอะไรหรอก นะครับไม่เป็นไรแล้วเขาแซะคนอื่นก็ไม่ดังแซะพี่เดมันดังเพราะอะไรเพราะพี่เดมันคนดังเป็นดาวฤกษ์ ไปแซะคนอื่นก็ไม่ดังมาแซะพี่เดก็มาโหนกระแสพี่เดก็ มาวิจารณ์พี่เดก็พลอยดังไปด้วยแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนพี่ทอมก็มองว่าดีไอคอนไม่ผิดก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องพี่ทอมเพราะว่าพี่ทอมสนิทกับคุณแซมก็ไม่อยากให้เพื่อนติดคุก แกก็มีความเห็นไปทางนั้นส่วนทนายบอสพอล เป็นทนายผู้ต้องหาส่วนผมเป็นทนายผู้เสียหายก็ความเห็นก็ไม่เหมือนกันน่ะ เรารับจ้างผู้เสียหายเราก็ต้องเชียร์ผู้เสียหาย เรารับจ้างผู้ต้องหาก็ต้องเชียร์ก็ธรรมดา รับจ้างทนายความผู้ต้องหาไปเชียร์ผู้เสียหายได้ไง หน้าที่ทนายความก็ <coughs> ใครจ้างเราก็เชียร์คนนั้นแค่นั้น นะรับจ้างจำเลยก็ต้องเชียร์จำเลยถูกจำเลยถูกต้องจำเลยถูกต้องอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นทนายบอสพอเขา รับออเดอร์รับคำสั่งออกมาจะจับคนนั้นคนนี้แล้วก็เรื่องก็เป็นเทคนิคในการต่อสู้คดีเขา นะเราไม่ว่ากันส่วนพี่เดย์เป็นทนายผู้เสียหายคดีดีไอคอน ก็ต้องเชียร์ผู้เสียหายเชียร์ตำรวจ เชียร์ DSI นะครับต้องเชียร์ สมัยเป็นทนายคดีผู้เสียหายคดีแอมไซยาไนด์คดีแตงโมก็ต้องเชียร์ตำรวจ นะครับคดีแตงโมก็ต้องเชียร์ตำรวจนะ เชียร์อัยการเพราะเราอยู่ฝ่ายเดียวกันจะไปเชียร์ฝ่ายตรงข้ามได้ไง นะแต่ถ้าเกิดไปรับงาน ผู้เสียหายคดีดีไอคอนเสร็จ แล้วก็ไปเรียกเงินจากผู้ต้องหาเพราะบอสพอหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นที่ปรึกษาของบอสพอไอ้แบบนี้เขาเรียก นะหมาสองลาง แล้วสุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีเห็นไหม พี่เดไม่มีปัญหาเรื่องทุจริตหรอกเพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน ไวน์ก็มีคนซื้อให้กินประจำ เมื่อวานนี้ก็ได้มาขวดสองขวด นะสบายๆไม่จำเป็นต้องชีวิตไม่ต้องหรูหรา แบรนด์เนมไม่ต้องใส่เสื้อเป็นตัวไม่ต้องถึงแสนตัวก็หลักร้อย เกงในก็ขาดขาด หำก็เหี่ยวเหี่ยว ตื่นขึ้นมามีข้าวสามมื้อมีบ้านซุกหัวนอน แล้วก็มีหมาที่เรารัก อย่างที่รามอินทราสองตัวโชคไอดีตื่นมาก็เห็นหน้ามันกอดจูบลูบคลำมันไป ไม่โดนข้อหากระทำอนาจารเพราะเป็นอะไรเพราะมันเป็นหมา ไปรัชดาเสือใหญ่ก็มีสองคนในโชคไอดีนั้นบางแก้ว นะครับแล้วก็ไม่มีหนี้มีสินมีเงินใช้ประจำเดือนสำหรับพี่เดพี่พอแล้ว เนี่ยสบายบ้านพี่เดก็ไม่ใช่ ราคาหลักร้อยล้านอะไรเก่าๆเน่าๆใครมาหมู่บ้านเขาก็รู้ว่าบ้านพี่เดหลังไหน แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับคนข้างบ้าน คนเอารถมาจอดขวางทางเข้าบ้าน อะไรต่างๆก็ไม่เป็นไร เราก็ไปจอดที่อื่นจบ นะชีวิตไม่ต้องการมีเรื่องต้องการความสงบอยู่บ้านสบายแล้วก็ไม่รับติดต่อนะผมอยู่บ้านเนี่ยใครจะมาติดต่อจะมาจ้างว่าความอะไรผมไม่เอานะ สั่งแม่ผมแม่ผมก็อายุ85แล้ว ไม่รับแขก อยู่บ้านก็พักผ่อนนะแล้วก็เล่นกับหมาจบ พี่น้องครับชีวิตเราต้องสงบ วันหยุดบางคนก็ต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ร่วมรุ่น งานแต่งงานบวชงานศพโอ้ชีวิตมึง เกิดมาเพื่อผู้อื่นเหลือเกิน นะกลัวว่าเวลาตายจะไม่มีใครมางานศพอย่างของพี่เดเนี่ยเวลาตายนะไม่ต้องมาแล้วงานศพ เวลาตายก็สั่งลูกน้องโพสต์นะครับบอก FC ว่าพี่เดตายแล้วจบ ไม่ต้องมาแล้วครับ ตายแล้วไม่รู้เรื่องแล้วสมมติว่าวันนี้เราตายไปเนี่ย นะ FC มาใครมาใครจะมาร่วมงานใครจะมา ทอดผ้าอะไรต่างๆหรืออะไรต่างๆเราไม่รู้เรื่องเราตายแล้วก็จบบางคนแบบตายแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีพิธีรีตองอะไรไม่มีหรอก คือชีวิตคนเราสงบอย่างผมเนี่ยอายุ60กว่าแล้ว นะครับวันหนึ่งก็คิดจะไปเที่ยวประเทศไหนดี อย่างเดือนนี้ก็เดือนที่แล้วก็ไปมา2ประเทศไปจีนไปญี่ปุ่น15วัน เท่ากับว่าเดือนที่แล้วอยู่ประเทศไทย15วันเที่ยวต่างประเทศนี่เดี๋ยวก็ เดือนใกล้ๆเดือนธันวามั้ง ก็ไปจีนอีกนะก็ไปเที่ยวไปดูหิมะไปดูอะไรต่าง คือเวลาส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ1รักษาสุขภาพ นะครับท่านผู้สูงอายุนะครับฟังผมอยู่นะหรือใครที่อายุสัก40ขึ้นเนี่ย ฟังพี่เดนะ รักษาสุขภาพไอ้นี่แม่งสำคัญเลยมีเงินเท่าไหร่เนี่ยซื้อไม่ได้นะสุขภาพ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เต็มที่ เหล้ายาปลาปิ้งเอาพอสมควร กินพอสมควร นะครับนะหรือจะเรียกว่าแดกพอสมควรก็ได้เอาพอสมควรอย่าไปกินอะไรเยอะ นะครับเพื่อนฝูงไม่ต้องมีเยอะ โอ้โหบางคนนะเนี่ยเพื่อนฝูงผมเนี่ยรุ่นน้องรุ่นพี่โอ้ยวันๆไม่ว่างครับงานศพงานบวชงานรุ่นเยอะโอ้โหเรียนรุ่นนั้นรุ่นนี้เพื่อนฝูง ชีวิตมึงเกิดมาเพื่อจะรับใช้คนอื่น ไม่ได้รับใช้ครอบครัวดูแลผัวดูแลเมียดูแลลูกพี่น้องอะไรต่างๆมันจะไปเท่าไหร่วันหยุดไปอะไรมีแต่งานเลี้ยงงานวันนี้ก็เพื่อนรุ่นนั้นรุ่นนี้คือ ชีวิตเราต้องอยู่กับครอบครัวความสุขที่แท้จริงเนี่ย คือครอบครัว ใครเห็นด้วยกับพี่เดย์ก็ช่วยพิมพ์ด้วย นะครับช่วยพิมพ์ด้วยไม่ต้องไปร่วมงานเยอะหรอกครับ โอ้โหงานเลี้ยงงานอะไรต่างๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไปงานไหนเลย และผมก็ไม่ต้องการให้ใครมางานผมด้วย ในขณะเดียวกันเพราะว่าในเมื่อเราไม่อยากไปงานใครเราก็ไม่ค่อยเชิญใครมางานเรา ทำบุญวันเกิดก็ไม่ได้เชิญใครแล้วก็มี คนที่เขารู้เองเข้ามาแค่นั้นนะ พรรคพวกเพื่อนฝูงมาเราไม่เชิญอะไรใครหรอก นะครับ นะเพราะว่า ชีวิตส่วนตัวนะครับเห็นด้วยไหมนะไม่ต้องมีเพื่อนฝูงเยอะ ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำเราไม่ต้องมีเพื่อนหรอกครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คืออะไรเงิน พี่น้องครับถ้าเรามีเงินเรายังทำมาหากินได้นะเราพอแล้ว เรามีเงินเดี๋ยวก็มีเพื่อนเองมีชื่อเสียงก็มีเพื่อนเอง นะสุภาษิต ผมไม่รู้ประเทศไหนเขาบอกอะไร ถ้าเรามีเงินเรามีชื่อเสียงเพื่อนจะตามหาเราเอง โอ้จำเราได้ไหมเดชาเราเคยเรียนกับนายตั้งแต่สมัยประถมนะ เรียนกับนายสมัยมัธยมสมัย ปริญญาตรีนะ จำเราได้ไหมไอ้นะเพื่อนจะติดต่อหาเราเองถ้าเรารวยเรามีชื่อเสียง แต่ถ้าเราไม่รวย ไม่ดังไม่มีอะไรกระจอกไม่มีตำแหน่งหน้าที่เพื่อนก็จะจำเราไม่ได้หรอก ไปทักกับใครเนี่ยทั้งๆที่เรียนด้วยกันมา เราจำนายไม่ได้เลยหน้าตานายเป็นใครเหรอไอ้นะ พี่เดชาจะไปอเมริกาวันไหนเดี๋ยวรอครับน่าจะเป็นปีหน้าครับเพราะมันต้องใช้เวลาสัก15 วันหรือเดือนนึงไปอเมริกา วีซ่าอะไรเรียบร้อยขอไปนานแล้ว วีซ่าไปอเมริกาก็ขอไม่ยากสำหรับพี่เดก็ นะหนึ่งฐานะการเงินก็ผ่านเพราะว่าอะไร ก็พอมีตุ้งตังบ้างทรัพย์สินมีรายได้มีเงินในบัญชีมี พอสมควรเพราะอะไรทำงานมา61 ปีไม่มีเงินได้ไงวะ มันก็ต้องมีเงินบ้างอะนะครับก็มีวีซ่าไปอเมริกาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะไปเที่ยวอเมริกานะครับ ผลติดตามพี่เดย์ทุกวัน มีเงินมีแต่คนรู้จัก ครับใช่ถูกต้องครับทนายเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังฟังรายการอยู่กับผมนะทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยหันหน้าเข้าหากัน วันหยุดอยู่กับผัวอยู่กับเมียอยู่กับลูกอยู่กับพ่อแม่เอาใจใส่คนในครอบครัว งานเลี้ยงลด ไม่ต้องไปแล้วแจกซองงานบวชงานแต่งโอ้โห สมมติเงินเดือนทั้ง 3-4 หมื่นเนี้ย นะช่วยงาน500 พัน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 เงินหมดครับ นะคุณเงินเดือน30,000คุณไม่ได้กินได้ใช้หรอกร่วมงานเพราะคุณแบบพวกเยอะงานนี้พัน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 หมดมันได้อะไรล่ะครับ เพื่อนคุณเยอะโอ้โหเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยแล้วงานแต่งงานบวชงานอะไรต่างทอดกฐินผ้าป่ายกช่อฟ้าโอ้ยคุณจะเหลืออะไร ยังไม่รวมถึง บริษัทห้างร้านเป็นลูกจ้างตกเย็นวันศุกร์ไปไงฉลอง คนละพันสองพัน ได้เงินเดือนมาเอาจ่ายคนละ3,000 4,000เดี๋ยวนี้เลี้ยงอะไรต่างวันก่อนผมพาลูกน้องไปกินข้าว ฉลองความสำเร็จ โดนอาจารย์ชื่อดังคนหนึ่ง นะครับฟ้องว่าหาว่าผมหมิ่นประมาททั้งๆที่ผมเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน นะครับเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเนื่องจากไปมีการประชวนคนลงทุนบอกลงทุน นะ100 ล้านปีหนึ่งก็จะได้รายได้180 ล้านแล้วมันทำไม่ได้ครับผมก็เตือนภัยก็ฟ้องผมมา50 ล้านจำเลยที่1หนุ่มกรรชัยจำเลยที่2เดชา จำเลยที่3เคนโดสุดท้ายศาลยกฟ้องเรียกผมมา50 ล้านนี่ถึงผมเตรียมฟ้องกลับ พอชนะคดีเรียบร้อยก็พาลูกน้องไปฉลอง นะไปกันประมาณสัก10 กว่าคนหมดไป30,000เดี๋ยวนี้มันกินเที่ยวเนี่ยมัน มื้อหนึ่งมันใช้เงินเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ประหยัด นะเชื่อพี่เดเงินทองเก็บไว้แล้วมีเวลาอยู่กับครอบครัวเห็นด้วยไหมครับ มากคนก็มากปัญหาครับ รายการเดชาตื่นธรรม อาจารย์เดชาไปทำอะไรที่อเมริกาครับเที่ยวครับคุณสุรัตน์ครับ นะเที่ยว นะครับไปพักผ่อน